สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คิดเล่นเห็นต่างกับคำ ผกานะคะ แขกแล้วก็คุณอาจบุญนาคค่ะ มาพบกับคุณผู้ชมที่นี่ทาง Voice ที วี ทุกๆวันเสาร์แล้วก็วันอาทิตย์ สองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งค่ะ
ครับนะฮะสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งเราต้องย้ำนะฮะหลังจากที่เปลี่ยนไปคนก็เปิดมาเฮ้ยทำไมไม่เจออีกอะไรอย่างนี้นะครับ
นะคะ อย่า บางท่านถึงกับโทรมาถามเลยค่ะว่ารอตอนสามทุ่มครึ่งทำไมไม่มานะคะ
<laughs> ใช่ไหมฮะไม่มานะครับเราเปลี่ยนมาเป็นสองทุ่มถึงสองทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ
ค่ะ คุณอาจเมื่อคืนลันลาไปหน่อยไม่ใช่เมื่อคืนคืนวันเสาร์ลันลาเพลงป๊อปนะคะจริงๆแล้วน่าจะมีตัวอย่างแบบเห็นชัดๆชัดๆเนอะแต่ว่าก็เยอะใช่ไหมคะ
อืม ครับ อืม ฮะ มันเวลามันน้อย
หยิบ หยิบจับเพลงไหนก็ใช่ไปเสียทั้งนั้นนะคะเบากันแล้วลันลากันแล้ววันนี้แขกขอแย่งซีนของแขกกลับคืนมา
อืมใช่เป็นเสียงนั้น ครับ อืม อืมฮึ
จะมาชวนคุยเรื่องโทษประหารชีวิตค่ะคุณอัด
อืมฮึ แตกต่างกันจากเมื่อวานนะครับเมื่อวานซอฟๆเบาๆวันนี้ก็เลยจะกลับมา
<laughs> เมื่อวานนะคะ ค่ะ
hardcore นะครับทวงบัลลังก์คืน
เผอิญมีข่าวในประชาไทยนะคะข่าวในเว็บไซต์ประชาไทยเมื่อวันที่
ครับอืม ครับ
สิบหก มีนาคมที่ผ่านมาค่ะบอกว่าเมื่อวันที่
ครับอืม
สิบห้า มีนาคมนะคะ Amnesty International ประเทศไทย
อืม นะฮะองค์กรนิรโทษกรรมสากลนะฮะภาษาไทย
ได้ออกแถลงการณ์ ค่ะ ได้ออกแถลงการเสียใจต่อการที่ประเทศไทยปฏิเสธข้อเสนอแนะให้ยกเลิกโทษประหารชีวิตของคณะมนตรีสิทธิมนุษยชนแห่งสหประชาชาติในการรับรองผลการทบทวนสถานการณ์ด้านสิทธิมนุษยชนของไทย
ครับ อืม
ตามกลไกที่กำหนดไว้นะคะซึ่ง
ครับ อืม
ในรายละเอียดของข่าวมีแถลงการณ์ขององค์กรนิรโทษกรรมสากลนะคะซึ่งถ้าหากสนใจก็ติดตามอ่านกันได้ใน
อืม ครับ อืม ใน
เว็บไซต์ของประชาไทยเพราะฉะนั้นจากข่าวนี้ค่ะคุณอัด
ของประชาไทยนะครับ อืม
ก็เลยทำให้แขก
อืม
ตั้งข้อสงสัยขึ้นมาว่าเอ๊ะ
อืม
โทษประหารชีวิต
ครับ
ยังควรมีอยู่หรือไม่นะคะคุณอาจยังควรมีอยู่หรือไม่เราจะดูได้จากไหน
อืม ครับ
ดูแต่ประเทศไทยก็คงไม่ได้ลองมาดูกันนะคะว่าในประเทศต่างๆทั่วโลก
อืม ของโลกเลยนะฮะในสหในประชาคมโลกว่าเป็นยังไง
นะคะว่าโทษ โทษประหารชีวิตเนี่ย สถานการณ์โดยโดยทั่วไปเป็นไปอย่างไรคุณอาจที่นี้ก่อนที่จะมาดูสถิติกันโดยละเอียดนะคะ
ครับ อืม อืม ครับ
ก็ มีบทความในไอ
อืม
ของเว็บไซต์ไอลอค่ะบอกว่ายกเลิกโทษประหารเราอยู่ตรงไหนในกระแสโลก
ไอไอหล่อครับ ครับอืม
นะคะซึ่ง
อืม
ปรากฏว่าในช่วงระยะเวลา สิบ ปีที่ผ่านมาค่ะคุณอัดหลายประเทศยกเลิกโทษประหารชีวิตแล้วนะคะทั้งโลกคุณอัดเหลือเพียง
ใช่ อืม อืม
ห้าสิบแปด ประเทศที่ยัง
ซึ่งประเทศไทยก็เป็นหนึ่งในห้าสิบแปดประเทศของทั่วโลกนี้
ค่ะยังมีโทษประหารชีวิตอยู่จนถึงปัจจุบันแต่มีเพียงไม่ถึงครึ่งหนึ่งที่นำโทษประหารชีวิตมาใช้จริงๆนะคะซึ่ง
อืม ครับ อืม อืม อืม
เอ่อหนึ่งในประเทศเหล่านั้นที่ยังมีการนำโทษประหารมาใช้จริงๆก็คือประเทศในแถบเอเชียแล้วก็ตะวันออกกลางแล้วก็รวมถึงประเทศไทยด้วย
อืม อืมน่าตกใจนะครับโดยความคิดของผมแล้วคิดว่าน่าอาจจะมีโทษอยู่แต่ว่าไม่มีการเอ่อทำโทษเอ่อลงโทษประหารชีวิตเนี่ยในประเทศไทยแต่ว่าก็ยังมีอยู่
ยังมีอยู่เดี๋ยวเราจะมาดูกันการประหารชีวิตครั้งล่าสุดที่เกิดขึ้นในเมืองไทยคือปี
ครับ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
อืมครับ
นะคะซึ่งก่อนหน้านั้นย้อนหลังไปหกปีไม่มีการใช้โทษประหารชีวิตคุณอัดแล้วก็รู้สึกจะเป็นโทษของเอ่อคดียาเสพติด
อืม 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 อ๋อครับ
ทีนี้มันมีในสถิตินะคะว่าตารางแสดงรายชื่อประเทศที่ยกเลิกการลงโทษประหารชีวิตนะคะคุณอัด
อืม ครับว่ามีประเทศอะไรบ้างครับ
ซึ่งของเราจะวันนี้มีอ้างอิงเยอะนิดนึงนะคะคุณอาจแขกนำมาจาก
อืม ตำราเต็มไปหมด
บทความการศึกษาเรื่องกระแสโลกาภิวัตน์และการลงโทษประหารชีวิตในรัฐไทยของคุณธัญรัตน์ทิวถนอมนะคะซึ่งอยู่ในหนังสือเอ่อความรุนแรงซ่อนหาสังคมไทยค่ะซึ่งมีอาจารย์ชัยวัฒน์สถานันท์เป็นบรรณาธิการนะคะทีนี้มาดูตารางแสดงรายชื่อประเทศที่ยกเลิกการ
ครับ อืม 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 ครับอืม อืม ครับ อืม
ลงโทษประหารชีวิตมีหลายประเทศที่น่าน่าตื่นเต้นคือคือน่าประหลาดใจนะคะเช่นประเทศภูภูฏานนะคะ
อืม ครับ อืม อืม
ยกเลิกโทษประหารชีวิตไปแล้วในปี
อืม
สองพันสี่
โอ้
แล้วการลงโทษประหารชีวิตครั้งสุดท้ายที่ประเทศภูฏานมีในปี
ก็หลายปีแล้ว
หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะคุณอัด
โอ้ครับ
ประเทศโคลัมเบียยกเลิกไปตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสิบ โทษประหารชีวิตครั้งสุดท้ายปีหนึ่งพันเก้าร้อยเก้า
นานมากเลย ครับ อืม
สาธารณรัฐเช็กนะคะยกเลิกไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ
อืม
นะคะหรือประเทศโมซัมบิกนะคะ
อืม
ก็ยกเลิกไปในประเทศ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ประเทศเนปาลก็ยกเลิกแล้วเช่นกันคุณอาจเอ่อโทษประหารชีวิตของประเทศเนปาลให้ยกเลิกไปในปี
ครับ อืม
หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด
ครับ
แล้วก็มีการลงโทษประหารชีวิตกันไปครั้งสุดท้ายปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า คุณอาจ
อืม
มาดูเพื่อนบ้านเราบ้างนะคะ ประเทศฟิลิปปินส์ค่ะยกเลิกไปในประเทศในปี สองพันหก
อืม
แล้วก็ครั้งสุดท้ายนะคะมีโทษประหารชีวิตกันไปปี สองพัน
ครับ
ประเทศตุรกีนะคะยกเลิกไปเอ่อ สองพันสี่
อืม
ตีมอร์คุณอาจประเทศเกิดใหม่
อืม ประเทศใหม่
ยกเลิกไปแล้วในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า
โอ้
นะคะประเทศกัมพูชา
โอ้เพื่อนบ้านของเราตรงนี้
เพื่อนบ้านของเราก็ยกเลิกไปแล้วเช่นกันนะคะเดี๋ยวแขกดูนิดนึงว่ากัมพูชายกเลิกไปในปีไหนคะ
ครับ อืม ประเทศที่เราไปว่าเขาด้วยว่าซ็อกเกอร์ลาวอย่างนี้นะครับ
นะคะก็ประเทศกัมพูชาก็ยก
อืม ครับ
ยกเลิกไปแล้วคุณอาจเออหลายๆประเทศปานามาปารากวัยโปแลนด์โปรตุเกสโรมาเนียซามัวเซเนกัลเซอร์เบียนะคะ
อืม อืม ครับ
คือพูดง่ายๆว่าวิทย์
เหลือเพียง ห้าสิบแปด ประเทศเท่านั้นในโลกที่ยังมีโทษประหารชีวิตแล้วก็หนึ่งในเหล่านั้นก็คือประเทศไทยด้วยนะฮะ
ค่ะ แล้วทำไมนะคะทำไมจึงมีการยกเลิกโทษประหารชีวิตในประเทศส่วนใหญ่ในโลกนี้
อืม ครับอืม อืม
ทั้งนี้มันขึ้นอยู่กับข้อตกลงนะคะเป็นผลมาจากข้อตกลงของสหประชาชาติว่าด้วยสิทธิพลเมืองและสิทธิทางการเมืองค่ะ
ครับ อืม ครับ
ซึ่ง มีบทบัญญัติทั้งหมด หก ประการด้วยกันนะคะบอกว่ามนุษย์ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีชีวิตมาแต่กำเนิด
อืม
สิทธินี้ต้องได้รับการคุ้มครองโดยกฎหมายบุคคลจะต้องไม่ถูกทำให้เสียชีวิตโดยอำเภอใจ
อืม ครับ อืม
ในประเทศที่ยังไม่ได้ยกเลิกโทษประหารชีวิต การลงโทษประหารชีวิตอาจกระทำได้เฉพาะคดีอุกฉกรรจ์ที่สุดตามกฎหมาย
ครับอืมอืม
ที่ใช้บังคับในขณะกระทำความผิด และไม่ขัดต่อบทบัญญัติแห่งกติกานี้
อืม
และต่ออนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันและการลงโทษอาชญากรรม การทำลายล้างเผ่าพันธุ์
ครับ
การลงโทษเช่นว่านี้จะกระทำได้ก็แต่โดยคำพิพากษาถึงที่สุดของศาลที่มีอำนาจ
อืม
ในกรณีที่การทำให้เสียชีวิตมีลักษณะเป็นอาชญากรรมการทำลายล้างเผ่าพันธุ์ ย่อมเป็นที่เข้าใจได้ว่าข้อนี้มิอาจให้อำนาจรัฐภาคีใด แห่งกติกานี้ในอันที่จะเลี่ยงจากพันธกรณีใด ที่มีบทบัญญัติแห่งอนุสัญญาว่าด้วยการป้องกันและการลงโทษ อาชญากรรมทำลายล้างเผ่าพันธุ์ บุคคลใดต้องคำพิพากษาประหารชีวิตย่อมมีสิทธิ์ขออภัยโทษหรือลดหย่อนผ่อนโทษตามคำพิพากษา
ครับ อืม
การนิรโทษกรรม การอภัยโทษ หรือการลดหย่อนผ่อนโทษ ตามคำพิพากษาประหารชีวิตอาจให้ได้ทุกกรณี
อืม อืมครับ
บุคคลอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีที่กระทำความผิดจะถูกพิพากษาประหารชีวิตมิได้
อืม
และจะดำเนินการประหารชีวิตสตรีขณะมีครรภ์มิได้
อืม
ประการสุดท้ายรัฐภาคีใดแห่งกติกานี้จะยกข้ออ้างนี้ขึ้นอ้างเพื่อประวิงหรือขัดขวางการยกเลิกโทษประหารชีวิตมิได้
อืม
นี่เป็นข้อตกลงของสหประชาชาติ
ครับอืม
เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อในเรื่องนี้ค่ะ
ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่